สวัสดีครับวันนี้มาดูเหรียญ นี่นะครับ ครูบาดวงดีรุ่นแรกนะครับวัดท่าจำปีต้องเล่นที่เป็นจอจุดนะครับ ช่วงพีคๆเนี่ยดำๆเลยนะสวยๆนะ ดำๆสวยๆเนี่ยอยู่เป็นหมื่นนะครับตอนนี้อยู่แค่หลักพัน ผมว่าน่าจะต้นๆถึงกลางๆนะ 3-4 พัน 5,000 นะสวยๆนะแบบนี้ไม่สวยนะครับสนิม เนี่ยหลุดเป็นแผ่นเลยนะ ถ้าหลุดออกหมดก็น่าจะ แดงทั้งเหรียญนะครับเนี่ยเห็นไหม เหรียญสวยๆต้องเป็นเหรียญรมดำนะครับแบบนี้นะ ไปเคยเจอนะแบบนี้ก็จะอยู่ หลักพันต้นๆนะพันกว่าบาทนะบวกลบนะกันนะ แต่ถ้าสวยๆเนี่ย 3,000 ถึง 5,000 นะครับส่งรูปมาดูได้นะครับเมื่อก่อนแพงมากนะครับเมื่อก่อนเป็นหมื่นนะครับนะ หมื่นกว่าบาทด้วยซ้ำนะแต่ถ้าเป็นจอธรรมดาสมัยก่อนเนี่ย 2,500 3,000 นะแต่ตอนนี้อยู่แค่หลักร้อยปลายๆนะครับสวยๆนะครับนะ ราคาพระเหนือลงเยอะนะครับช่วงนี้ นะครับ ขายได้แพงขายก่อนได้เลยนะครับนะครับ นี่ แต่ถ้า รีบใช้เงินนะครับสามารถขายผมได้นะครับตามราคาที่ตกลงกันนะคือก็อาจจะ ราคาที่มันต่ำกว่าท้องตลาดนิดนึงเพื่อให้ผมไปมีกำไรต่อนะครับก็ธรรมดานะครับส่งรูปมาดูได้ยินดีรับเช่านะครับที่ Line id @Guncm นะครับขอบคุณครับ